กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราจะพาเข้าไปดู แปลงที่เราจะขายนะครับ เราก็จะทำความสะอาดด้วย ก็คือแปลง ข้างหน้านี้เองนะแปลงนี้นะครับ ก็มีต้นไม้ทั้งหมด 95 ต้นนะครับ รวมทั้งมะพร้าวด้วยนะครับมะพร้าวนี่ได้เกือบ 20 นะครับ แปลงนี้ ก็ 15-16 ต้นแหละนะส่วน ที่ติดกันก็คือติดขอบที่แดนของเราเลยนะก็จะมีที่นา กับที่ป่าของชาวบ้านนิดหน่อยที่ติดแปลงนี้นะ ก็ถ้ายังไงถ้าเราซื้อแปลงนี้ได้ โดยการร่วมกันซื้อ เราก็อาจจะซื้อตัวนี้ในราคาถูกได้นะครับ ก็สมมุติว่าเราซื้อที่200,000เนาะไร่ละ200,000แล้วก็ถูกงานละ50,000เราก็ซื้อสักงานหนึ่งก็ได้ครับ มาเติมกับตัวนี้ เราก็อยู่ได้แล้วนะครับ ทำบ้านแบบเท่เลยนะครับ ก็จะประมาณ2 งานครึ่ง หรือซื้อเอาอีก2 งานก็จะได้ 3 งานครึ่งเนาะโอ้ก็ได้ที่มโหฬารเลยนะ มีน้ำรอบๆ เพราะว่าของเขาก็มี สระอยู่ แต่นี่เราพูดไปเฉยๆนะ <laughs> ไม่รู้เราจะซื้อได้เมื่อไหร่ หรือจะได้ซื้อไหมนี่ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ <laughs> ระดับหนึ่งนะครับ เราไม่ใช่ว่าทำได้เยอะขนาดไหนเนาะ อีกรอบหนึ่งฮะ <laughs> 4-3 แม่นบ่ ลิเวอร์พูลแพ้ 4-3 หรือ 3-2 นี่ล่ะ แพ้ลูกหนึ่ง ไอ้แมนยูชนะ 4-2 ฮะ แมนยูชนะ 4-2 เกือบเกือบ <laughs> แต่ว่าโอเค คุมเกมได้ ก็สวยขึ้นนะ ต่อไปก็มองจากชานหลังบ้านเราก็มองเห็นสระน้ำเลยนะ เดี๋ยวให้น้องเขาทำความสะอาดฝั่งนู้น ตัดออกให้เตียนเลยนะ มองจะได้เห็นง่ายๆ นี่ศาลาอาบน้ำเรานี่ จะต้องปรับปรุงแล้วมัน คือนี่แหละใช้ประโยชน์ก็นู่นกุมภานะครับนี่ เพราะว่ากว่าเด็กจะมาอาบน้ำ ฝั่งนี้เราปลูกมะพร้าวไว้ประมาณ 4 เมตร 4 เมตรนะครับ ถ้าตัดโล่งออกอย่างนี้นี่ ก็จะเห็นแปลงที่เราบอกว่าจะขายเนาะ คือแปลงนี้โล่งมากเลย ก็จะถึงประมาณนี้นะครับ ถึงประมาณต้นนี้แหละ น่าจะไม่ข้ามหรือยังไงนะ ถ้าวัดเป็นฉากก็อาจจะไม่ข้ามหรือข้าม ประมาณนี้นะครับนี่คนละครึ่งคลองกับแปลงนี้ แต่ถ้าขายแปลงนี้แปลงเดียว แปลงนี้ยังไม่ได้ขายนี่ไม่ได้ขายนะครับ แปลงนี้ ก็ต้องขายแปลงนี้ก่อนนะ ส่วนเขาจะซื้อแปลงนี้หรือเปล่านี่เราไม่ได้เดือดร้อนนะ หมายความว่าถ้าขายแปลงนี้เสร็จก็อาจจะไม่ได้ขายแปลงนี้ก็ได้ แต่ถ้าคนนั้นก็บอกว่าโอ้กลัวมันไม่พออยู่พอใช้เนาะเขาเอาสองแปลงรวมกันเลย ก็ตรงนู้นจะติดนู่นเลยนะครับ ติดบ้านเลยก็เขาก็แล้วแต่นะเขาจะมาเลยต้นมะพร้าวมาประมาณ 1 เมตรนะ แต่เขาบอกว่าเอาเลยมานี่เลยหลังคูเลยจะได้ปลูกบ้านบนข้างบนนี้ได้สักสองหลังเนี่ยก็ได้นะครับ มันก็ข้างหน้าเราถอยมาจนสุดถนน ก็แสดงว่าไม่ต้องซื้อถนน เอาด้านหลังแทนนะ ถนนก็เป็นของผม ก็วิ่งได้เหมือนเดิมนะ ซื้อหรือไม่ซื้อไม่แตกต่างนะถนนไม่มีการปิดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะถึงนี่เลยนะครับ นี่แปลงนี้สวยนะดูแล้วนี่สวย เพราะว่าได้เนื้อคลองนี่เต็มส่วนนะ น้ำก็ไหลผ่านด้วย แล้วก็ทำตัวนี้ยังโค้งไปข้างหน้านะ ก็ปลูกได้หนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังดองข้างๆด้วยข้างหน้าด้วย ก็โหได้เยอะมากนะ เนื้อที่ไม่ถึงไร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่สวยแปลงหนึ่ง เดี๋ยวทำความสะอาดแบบนี้ข้างบนเนี่ยจะได้ทำประโยชน์ก็ได้ ปลูกผักออร์แกนิกก็ได้ทำโรงเรือนเล็กๆนะ แต่ข้างๆก็ต้องมีมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับนี่ แปลงของเขาคือทำมาแล้วสองนะ ก็จะไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะว่างมาต้นหว้า ต้นหว้านี่เราเอาไว้ให้พวกกระรอกมากินลูกมันนะ ถ้ามันโตมา นี่ก็เริ่มจะมีแล้วนะครับ ต้นมะพร้าวเรายังตัดไม่เสร็จ ก็มีมะพร้าวไปหมดเลย ไผ่ก็เหลือไว้อันหนึ่งนะ แต่ก่อนว่าจะทำลายหมด ไปดูแล้วนี่เขาใช้ประโยชน์ได้ดีเลย สำหรับลำไผ่เราต้องใช้ในสวนเราอยู่แล้วนะ ก็จะเหลือไว้อันหนึ่ง ก็วันนี้ทำความสะอาดตัวนี้เพื่อให้ดูแปลงนี้นะ แปลงที่จะขายนี้ ราคา โอ้ ในคลิปนี้ก็ยังไม่รู้เนาะ ราคาแปลงนี้นี่ก็คืองานละ 120,000 นะครับ ถ้าวัดเอางาน อย่างน้อยก็ต้องงานครึ่งนะ มันถึงจะข้ามน้ำนี่มาได้ เพราะฉะนั้นก็คือ 180,000 นั่นเองนะ 180,000 ก็ดาวน์ 20% นะครับ ก็คือ 450,000 เนาะ ก็ 45,000 เนาะ 45,000 ก็ทีนี้ผ่อนก็ 2,600 2,700 แถวๆนี้แหละ ไม่ถึงนะครับ <laughs> 2,000 ประมาณ 2,000 ต้นๆนี่แหละ 2,100 2,200 นี่แหละนะ 60 เดือน ก็ดาวน์เสร็จก็ หรือผ่อนดาวน์ ผ่อนดาวน์ผมก็ให้ผ่อนนะ ผ่อนดาวน์ เข้าผ่อนดาวน์เดือน 2 เดือนก็มาทำได้แล้วครับ ทำอาคาร ผมเองก็อยากให้คนมาทำอาคารมาอยู่ด้วยเนาะ ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีที่ดินเนาะ แล้วก็ไม่มีแนวทางธุรกิจ เดี๋ยวนี้ทำมาหากินยากเนาะ ก็เข้ามาทำได้เลยนะ ส่วนคลองตัวนี้เนี่ย อีกหน่อยก็น้ำไม่มีแล้วนะครับ มันจะมีใช้น้ำคลองตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 5 เดือนนะ ประมาณมิถุนาถึงนี่แหละ ถึงตุลานี่แหละ พฤศจิกาไปแล้วก็เริ่มจะไอ้นี่แล้ว แล้วแต่การกระทำนะ ปีต่อๆไป แล้วก็ แล้วแต่ว่าเราจะปรับปรุงอย่างไร นี่สวยนะครับ แปลงนี้เนี่ย ราคา 180,000 บาทนะครับ ต้นไม้ได้ 95 ต้น ผ่อนดาวน์ได้ด้วยนะ ถือว่าสุดยอดนะตัวนี้ โอเคนะครับ วันนี้เจอกัน วันนี้มีความสุขทุกท่านนะครับ